เสี่ยป่องสายไหมปะทะกันจอมพลังดราม่าเดือดกลางโหนกระแส ปมเว็บพนันและอาชีพนักพนันกระแทกใจสังคม จากกระแสข่าวที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางในขณะนี้ เรื่องของนายป่องหรือที่รู้จักกันในชื่อ Facebook ว่าสป.สายไหม บุคคลที่มักปรากฏตัวพร้อมโพสต์ความเห็นทางการเมืองและสังคมในเชิงร้อนแรง ซึ่งล่าสุดเขากลายเป็นเป้าความสนใจทั่วโซเชียล เมื่อไปออกรายการโหนกระแสและเปิดเผยต่อหน้าผู้ชมทั่วประเทศว่า ตนมีอาชีพเล่นการพนัน พร้อมยืนยันอย่างชัดเจนว่า ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ตามที่ถูกกล่าวหา ในการสัมภาษณ์กับหนุ่ม กรรชัยพิธีกรชื่อดัง นายป่องกล่าวว่า ตนไม่ใช่คนที่อยู่เบื้องหลังเว็บพนัน และไม่เคยมีการชักชวนให้บุคคลอื่นเข้าร่วมเล่นพนันออนไลน์แต่อย่างใด แม้จะมีภาพของเขาสวมเสื้อยืด ที่มีลวดลายคล้ายกับโฆษณาของเว็บพนันปรากฏในโซเชียล ซึ่งเขาชี้แจงว่าภาพเหล่านั้นเป็นของเก่าตั้งแต่ปี 2562 และเรื่องนี้ก็เคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบแล้วในช่วงเวลานั้น โดยยืนยันว่ามีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน และไม่พบความเกี่ยวข้องกับธุรกรรมที่เกี่ยวกับเว็บพนัน นายป่องยังระบุเพิ่มเติมว่า ตนเป็นคนชัดเจนและตรงไปตรงมา เรื่องที่บอกว่าเล่นพนันนั้น เขากล่าวเองจากปากและทำมานานแล้ว ไม่ได้หลบซ่อนหรืออ้างว่าเป็นอาชีพอื่น เขาเคยไปเล่นทั้งในพื้นที่ประเทศไทย และในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างปอยเปต ซึ่งเป็นแหล่งที่รู้กันดีว่ามีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายตั้งอยู่ โดยมองว่าการเล่นพนันของเขานั้นไม่ใช่การชักชวนหรือหลอกลวงผู้อื่น และหากเป็นความผิดทางกฎหมาย ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอนได้เลย โดยไม่มีข้อโต้แย้ง การยอมรับอย่างตรงไปตรงมานี้ทำให้สังคมเกิดการตั้งคำถาม ถึงเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่เป็นความชอบส่วนตัวกับสิ่งที่ขัดต่อกฎหมาย บางส่วนมองว่า นี่เป็นความกล้าหาญของบุคคลที่กล้ารับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเอง ขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่า การออกมายอมรับว่าเล่นการพนันกลางรายการโทรทัศน์ เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม และอาจส่งผลกระทบต่อเยาวชน หรือผู้ที่ติดตามดูในวงกว้าง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้กลับยิ่งตอกย้ำข้อกังขาเดิม ที่หลายฝ่ายมีต่อบุคคลที่มีภาพลักษณ์คล้ายอินฟลูเอนเซอร์ หรือบุคคลสาธารณะในท้องถิ่น ว่าอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการโปรโมทเว็บพนันโดยไม่รู้ตัว หรืออาจมีการรับค่าจ้างโดยไม่ได้ตรวจสอบแหล่งที่มาให้รอบคอบ ซึ่งในกรณีของป่องสายไหมนี้ มีหลักฐานภาพถ่ายที่เขาสวมเสื้อสกรีนชื่อเว็บพนัน ที่ถูกนำมาใช้เป็นหนึ่งในพยานหลักฐานที่กันจอมพลัง นำไปยื่นต่อกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม โดยเบื้องต้นพิจารณาว่า มีพฤติกรรมเข้าข่ายการโฆษณาหรือชักชวนให้ผู้อื่นเล่นพนันออนไลน์ ตามพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 ซึ่งแม้โทษของความผิดในลักษณะนี้จะไม่รุนแรงนัก คือจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 2,000 บาท แต่ก็สะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยอีกด้านหนึ่ง เว็บพนันเจ้าปัญหาที่มีชื่อปรากฏอยู่บนเสื้อของนายป่อง ได้ออกแถลงการณ์ที่หลายคนในโลกออนไลน์นิยามว่า เป็นอย่างวัด หรือ What the hell โดยระบุว่า บริษัทขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยการตัดสินใจหยุดรับผู้ใช้งานใหม่ผ่านระบบอัตโนมัติชั่วคราว พร้อมย้ำว่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังกล่าวเป็นเพียงผู้ที่รับจ้างโฆษณา และไม่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัทอีกต่อไป ถ้อยคำในแถลงการณ์ที่ว่า อินฟลูเอนเซอร์ที่มีประเด็นดังกล่าวนั้น เป็นเพียงอินฟลูเอนเซอร์ที่เราจ้างมาเพื่อโปรโมทเท่านั้น กลายเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักในหมู่ชาวเน็ต เพราะมองว่าเป็นการโยนความผิดให้พรีเซนเตอร์แต่เพียงฝ่ายเดียว ทั้งที่บริษัทก็มีส่วนรับผิดชอบในการคัดกรอง และควบคุมภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วย สังคมออนไลน์ยังคงถกเถียงกันอย่างเข้มข้นเกี่ยวกับประเด็นนี้ หลายเสียงมองว่าแม้ป่องจะพูดด้วยความจริงใจ แต่ก็ควรตระหนักว่าการเล่นพนันยังคงผิดกฎหมายไทย และยิ่งหากมีความเกี่ยวข้องกับการโฆษณาหรือส่งเสริมช่องทางเหล่านี้ ก็ยิ่งเพิ่มระดับความผิดตามกฎหมายไปอีกขั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายออกมาให้ข้อมูลว่า ปัจจุบันการโฆษณาเว็บไซต์พนัน แม้จะอยู่ในรูปแบบโพสต์รูปเสื้อหรือพูดถึงเว็บไซต์ก็อาจเข้าข่ายความผิดได้ หากพิจารณาว่ามีเจตนาส่งเสริมให้ผู้อื่นเข้าไปใช้งาน หรือทำให้เว็บไซต์ได้รับความสนใจมากขึ้น กรณีของสป.สายไหม จึงอาจกลายเป็นกรณีศึกษาใหม่สำหรับวงการอินฟลูเอนเซอร์ไทย ที่อาจต้องตั้งคำถามกับตนเองว่า การรับงานโปรโมทอะไรบางอย่างนั้น ควรตรวจสอบมากแค่ไหน และมีขอบเขตจริยธรรมในการสื่อสารกับสาธารณชนอย่างไร สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของบุคคลหนึ่งคนที่มีพฤติกรรมผิดกฎหมายเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบัน ที่คำพูดสั้นๆ หรือภาพเพียงหนึ่งใบ อาจนำพาไปสู่การดำเนินคดีทางกฎหมาย หรือแม้แต่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของทั้งบุคคล และองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างถาวร ขณะนี้คงต้องติดตามต่อไปว่า สัปดาห์หน้าซึ่งเป็นช่วงที่ตำรวจไซเบอร์เตรียมออกหมายเรียกอย่างเป็นทางการ นายป่องหรือสป.สายไหม จะมีท่าทีอย่างไรต่อการเข้าพบเจ้าหน้าที่ และคำชี้แจงของเขาจะเพียงพอต่อการคลี่คลายประเด็นนี้หรือไม่ หรืออาจจะยิ่งขยายวงดราม่าให้ลุกลามต่อไปอีกในอนาคตอันใกล้